สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายนงสิ ล้างหัวบอนเนาะค่ะพี่น้อง วิธีล้างหัวบอน อันนี้คือหัวบอนจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้คือหัวบอนนะคะ ที่ยายนงเก็บมาแล้วก็เอามาจากที่เก็บในป่าแล้วก็เอามาจากอเมริกานี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เริ่มสิออกหน่อแตกหน่อแล้วค่ะพี่น้องนี่จ้ะ แล้วก็สิล้างหัวบอนเนาะค่ะ เพราะว่า มันจะเป็นขี้ดินขี้ราเนาะจ้ะเนาะมันเป็นราเนาะ ขาวๆ ก็เลยจะล้างก่อนแล้วก็ค่อยนำไปปลูก นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ มันจะเป็นเนี่ยมันก็จะเริ่มออกแตกหน่อแตกเขี้ยวแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็จะล้างเป็นที่เป็นราขาวๆติดมาตามดินด้วยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ แต่วิธีล้างยายนงก็จะล้างด้วยวิธีนี้ค่ะ ก็คือ อันนี้คือ น้ำปูนนะคะ น้ำปูนปูนเคี้ยวหมากนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้คือปูนเคี้ยวหมากเด้อจ้า ที่เป็นปูนขาวปูนแดงนะคะแต่ปูนแดงยายนงไม่มีก็ใช้ปูนขาวเอานะคะ ก็จะใส่ละลายน้ำก่อน ใส่สัก2 ช้อนนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำมันเยอะ ก็ละลายน้ำก่อน ละลายน้ำละลายปูนก่อนจ้ะ แล้วก็เทหัวบอนเลยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ เทลงเลยค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยจ้ะที่ยายนงเอามาจากเก็บมาจากป่านะคะ ที่จะเอามาปลูกเมืองไทยนะคะ อ่ะเทลงไปแช่ในน้ำปูนเลยค่ะพี่น้อง ก็จะล้างแช่ไว้ก่อนค่ะ แช่ไว้ประมาณ ไม่นานค่ะ ประมาณสัก15 นาทีนะคะ เพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อราเนาะจ้ะเนาะน้ำปูนใส ก่อนที่เราจะนำไปปลูก หัวบอนไปปลูกนะคะ จ้ะพี่น้อง ก็แช่ไว้ก่อนสักพักหนึ่งค่อยมาล้าง ออกไปผึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผึ่งให้หมาดๆก่อน นะคะ นี่มันจะเป็นเชื้อราติดมากับดินนะคะ พี่น้องนี่ นี่จ้ะขาวๆนี่ค่ะ เป็นเชื้อรา เดี๋ยวยายนงก็จะลองปลูกดูค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาติดตาม ชมคลิปหน้าที่ จะเป็นการปลูก <laughs> นะคะพี่น้องอันนี้คือหัวบอนที่ยายนงเอามาจากอเมริกาค่ะเก็บมาจากในป่านั่นแหละค่ะที่คลิปก่อนๆนะคะเนาะ คลิปก่อนๆที่ยายนงลงไปก็จะเป็น เก็บมาที่จะไปเก็บมานะคะเก็บหัวบอนมานะคะ นี่ค่ะ แต่เขาก็จะเริ่มออกหน่อแล้วล่ะค่ะพี่น้องออก นี่จ้ะมันจะเป็นเชื้อราอย่างนี้จ้ะพี่น้องนี่ บางหัวอันก็จะเริ่ม จะเน่าแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่ามัน นี่เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ส่วนเน่าเราก็ทิ้งค่ะ เนี่ยเราก็จะล้าง ด้วย ค่ะพี่น้องเป็นแบบนี้จ้ะ แช่น้ำปูนไว้ก่อน ประมาณ15นาทีค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาล้าง ออกจากน้ำปูนนะคะแล้วก็จะเอาไปผึ่งค่ะพี่น้องประมาณ10นาทีกว่าๆ15นาทีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนงก็จะเอาออกจากน้ำปูนค่ะ ล้างออกจากน้ำปูนนะคะ นี่ค่ะ คนๆให้ จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ล้าง พอสมควรแล้ว นะคะ โอ้ รีบปลูกเลยจ้ะพี่น้องหน่อออก เขี้ยวออกหน่อเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวยายนงก็จะแบ่งเป็น อีกส่วนหนึ่งก็จะลองปลูกเป็นหัวหัวนะคะเอาลงเป็นหัว อีกส่วนหนึ่งก็จะลองทำ ตามวิธีที่ ช่องใหญ่ๆเขาพาทำกันเนาะค่ะเนาะ แต่จะทำแบบธรรมชาติก่อนก็คือเอาลงเป็นหัวหัวเลยค่ะ ปลูกเป็นหัวหัวลงในกระถางเลยนะคะ ทำวิธีธรรมชาติค่ะ <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งยายนงก็จะ ลอง อบลองอะไรดูตามช่องใหญ่ๆเขาพาทำนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวล้างก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปผึ่งกันค่ะ แตกอันนี้แตกดีจังเลยค่ะ ดูหน่อ ตะเปาะแตะแปะออกมาเยอะเลย อันนี้คือเป็น บอนรวมนะคะเป็นสายพันธุ์รวม คือเก็บรวมกันมานะคะยังไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรมั่ง เก็บได้ก็รวมๆกันมานะคะ เดี๋ยวตอนเขาออกใบถึงจะรู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรมั่ง อย่างนี้ <laughs> หัวยาวๆนี่ก็ยังมี แต่ไม่แน่ใจว่าจะ ยังไงนะคะต้องติดตามดูเป็นการทดลองค่ะพี่น้อง ยายนงก็ยังไม่เคยทำค่ะทำตามรุ่นพี่ๆเขาที่ ช่องใหญ่ๆเขาพาทำนะคะพี่น้อง ดูคลิปช่องใหญ่ๆเขาแล้วก็เอามาทำตามเขาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะผึ่งไว้ให้หมาดๆหน่อยแล้วค่อยเอาไป ลงกระถางลง ปลูกกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะ